สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแอดมินมาแนะนำ Toyota Soluna หยดน้ำนะคะ เป็นรถบ้านแท้ปี 01 เกียร์ออโต้ค่ะ ภายในตามรูปนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 5A ค่ะทุกท่าน รถแบบเดิมๆนะคะ ไม่เคยชนค่ะ เกียร์ออโต้ไม่เคยแก๊สด้วยนะคะ ขับดีวิ่งทางไกลสบายค่ะ มาพร้อมกับราคาเบาๆเลยนะคะทุกท่าน 49,000 บาทค่ะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะคะ มีแอร์แบ็กมี ABS กระจกเป็นไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะทุกท่าน กระจกปรับข้างเนาะ ไมล์แท้ 300,000 กว่าโลค่ะ ช่วงล่างดีนะคะ ยังแน่นยังหนึบอยู่นะคะ ที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็สีสันรอบคันนะคะทุกท่าน สีมีงานเก็บทั้งคันนะคะ เพราะว่าสีซีดนะคะ เริ่มซีดแล้วเนาะ ถ้าไม่ซีเรียสก็ใช้งานต่อได้เลยนะคะ เบาๆเนาะ 49,000 บาท เอกสารครบพร้อมโอนด้วยนะคะ สนใจดูรถติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ทุกท่านแอดมินใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจกดตรงชื่อคลิปเลยนะคะ จะมีรายละเอียดพร้อมเบอร์โทรเด้งขึ้นมาค่ะ ให้คุณได้สามารถติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ